เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาทำเป็น Coffee affogato แล้วก็เป็น Tea affogato ด้วยนะคะใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะ ทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย
สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ ที่เราทำไอศครีมกันเองเนี่ยแหละค่ะ เราทำไอศครีมอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย หรือว่าเราทำไว้ที่ร้านก็ได้นะคะ แล้วเราจะไปทำเป็นเมนูอะไรต่อได้ง่ายๆค่ะ วันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์เป็นไอศครีมที่เราทำจากบุกบราวน์ชูก้านะคะ ไอศครีมบุกบราวน์ชูก้าเนาะ เราทำกันเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไอศครีมที่เป็นแท่งนะคะ อ่า อันนี้เป็นแท่ง แล้วก็จะมีแบบที่ใส่แก้วนะคะ ซึ่งพี่เน่ชิมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่เลยจะมาแชร์เป็นเมนู affogato ค่ะ ก็คือเป็นเมนูไอศครีมที่เราจะเอามาใส่กาแฟนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาทำเป็น Coffee affogato แล้วก็เป็น Tea affogato ด้วยนะคะ ก็คือเราจะใส่เป็นกาแฟแล้วก็เป็นชาด้วยค่ะ เราจะได้มาลองชิมค่ะว่าไอศครีมบุกบราวน์ชูก้าของเราเนี่ยค่ะ พอเวลาที่เราเอามาใส่กับกาแฟ แล้วก็มาใส่กับชาเนี่ยค่ะ เราจะได้รสชาติเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเมนูแรกนะคะ พี่เน่จะมาทำเป็น Coffee บุกบราวน์ชูก้า affogato นะคะ ชื่อก็ออกยาวนิดนึงเนาะ อ่ะก็ไปตั้งชื่อกันเอาเองนะคะ นี่นะคะ พอเวลาที่เราใส่แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะแบบว่านี่ค่ะ คือแกะออกมาเป็นแบบอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่างหนึ่งก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ เขาก็จะสะดวกเวลาที่ทานเนาะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้มาเป็นแท่งแบบนี้เลยค่ะ มีความมีเม็ดบุกนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงมาในแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะทำเป็น Coffee บุกบราวน์ชูก้า affogato กันค่ะ พี่เน่ก็จะทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาแฟแบบสองช็อตนะคะ อ่า เราก็กดกาแฟออกมาเลยค่ะ วันนี้กาแฟที่พี่เน่ใช้นะคะ เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ ก็คือเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วเข้มนะคะ อยากจะให้แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเป็นกาแฟเข้มๆนะคะ แล้วก็มีความหวานความหอมจากบุกบราวน์ชูก้าแบบนั้นค่ะ อ่าวันนี้เราใช้เป็นเครื่องชงกาแฟ Cosmo Q นะคะ ในการทำกาแฟค่ะ ใส่เข้าไปนะคะสองช็อตค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาถ้วยไอศครีมของเราเนี่ยค่ะ มารองเลยนะคะ เสียงมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไร ยังไม่ได้ตั้งช็อต อ่ะ ไปค่ะ สองช็อตนะคะ น้ำกาแฟสองออนค่ะ พอเวลาที่เราเซตเครื่องเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะปล่อยออกมาได้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำกาแฟก็จะไหลออกมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ พี่เนกก็ได้มาเรียบร้อยค่ะ กับเมนู Coffee บุกบราวน์ชูก้า affogato นะคะ เป็นไง ง่ายเนาะ แค่นี้เองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเราเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้เนี่ยค่ะ ลูกค้าเขาจะมีความแบบเหมือนเขาหยิบไอศกรีมขึ้นมาทานได้ หรือว่าจะใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เนตจะมาทำเป็นชาบ้างนะคะอ่ะถ้าหากว่าเราจะสกัดน้ำชาเนี่ยค่ะ ออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวพี่เนตจะมาแชร์แบบเวลาที่เราเสิร์ฟลูกค้าเราอาจจะเสิร์ฟอีกแบบนึงก็ได้เนาะอ่ะอันนี้วางไว้ก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่เนตจะทำเป็นเมนูชานะคะ ไทยที่บุกบราวน์ชูก้า affogato เนาะอ่าชาบุกบราวน์ชูก้า affogato นั่นเอง แกะไอศครีมออกมาก่อนเลยนะคะอ่านี่เราก็แกะไอศครีมออกมาค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นแท่งไว้แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ตักเอาได้ค่ะ แต่นี้ความที่พี่เนตทำใส่เป็นแท่งเอาไว้เนาะ ก็เลยมาทำให้ดูนะคะ เพื่อเป็นไอเดียได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ อันนี้ชิมแล้ว นี่ หอมบุกบราวน์ชูก้าแล้วก็หวานนะคะ หวานกำลังดี โอเค วันนี้พี่เน่นะคะ ใช้เป็นผงชาไทยตัวนี้นะคะ ผงชาไทยสำเร็จรูป ก็คือเรียกว่าไม่ไม่ได้สกัดจากเอ่อเครื่องชงนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้เป็นแบบใบชาสกัดจากเครื่องชงได้เหมือนกันเลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ อันนี้คือสำหรับแบบ สำหรับแบบบางคนที่ใช้เป็นผงชาไทยก็ทำตามนี้ได้เลยนะคะ พี่เน่จะใช้น้ำร้อนมาที่สองออนค่ะ อันนี้น้ำร้อนสองออนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ผงชาไทยนะคะ ใช้เป็นช้อนชงกาแฟหรือช้อนชงชาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็เอาแค่หนึ่งช้อนพูนๆหน่อยแค่นี้พอแล้วนะคะ เข้มข้นพอแล้วค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณสักสามกรัมนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็คือคนให้เข้ากัน เราไม่ได้ต้องการแบบชาเข้มมากๆเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเราสามารถที่จะเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่เราเสิร์ฟไปแบบเนี้ยนี่ค่ะ คุณลูกค้าคะ Thai tea บุก brown sugar affogato เสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ ให้ลูกค้าไปเทเองอย่างนี้ก็ได้นี่พี่เน่แบบมาแชร์ให้ดูนะคะอ่ะแต่ว่าเราจัดการเทไปให้ลูกค้าเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่เน่เทเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เทไป ดูสีของไอศครีมกับสีของชานะคะ เป็นไงคะ ธรรมดาแล้วเราก็จะทานเป็นบุกบราวน์ชูก้าที่เป็นแบบว่าชาไทยบุกบราวน์ชูก้าอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ วันนี้เราเสิร์ฟไปในรูปของ affogato ค่ะ นี่เป็นไงคะ น่าทานเนาะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เน่มาชิมก่อนละกันนะคะ ระหว่างกาแฟ affogato กับชาไทย affogato สองแก้วนี้นะคะ มาชิมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่ ไอศครีม อืม มันจะมีแบบว่า ไอศครีมบุกบราวน์ชูก้านี่แหละ แต่ว่าจะหอมชาได้ความชาขึ้นมานะคะ อืม แล้วเราก็ นี่บางทีลูกค้ากินเนาะ ตักเอาก็ได้ มีบุกด้วย อืม เข้มชามากเลย จริงๆเราใส่ไปแค่นี้นะคะ นี่คือเข้มแล้วนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อันนี้จะออกแนวหยุดกินไม่ได้ อืม โอเค อันนี้คือ ชาไทยบุกบราวน์ชูก้า affogato ดีมากอะ มาดู กาแฟกันบ้างนะคะละลายจะหมดแล้ว คนอย่างนี้เลยละกันนะคะ นี่คนไปอย่างนี้เลยค่ะ เอาให้ละลายให้หมดเลยละกัน นี่นะคะ ชิมยกชิมอย่างนี้ดีกว่า อืม เราเป็นลูกค้าเนาะ อืม คือดีอ่ะ อันนี้คือจะบอกว่า เราจะได้เป็นกาแฟที่ไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าพี่เน่ใช้สองช็อตเนาะ กาแฟก็จะเข้มค่ะ แล้วก็จะมีความหวานเบาๆของตัวบุกบราวน์ชูก้าค่ะ มันด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทำเป็นไอศครีมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆ อันนี้ก็เป็นไอเดียในการเสิร์ฟได้เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะ อีก ถ้าหากว่าเราทำใส่แก้วไว้แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำเสิร์ฟแบบนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเป็น affogato ที่เราแบบว่าเสิร์ฟแบบใส่แก้วแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าบางทีเราทำเก็บเอาไว้ที่ร้านอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คือใส่แก้วรอไว้ พอลูกค้าสั่ง เราก็จัดการใส่กาแฟใส่ชาเสิร์ฟได้เลยอย่างนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เน่ทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟแค่หนึ่งช็อตหนึ่งออนพอนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ จะได้แบบว่ากาแฟอ่อนๆเนาะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เอาไอศครีมบุกบราวน์ชูก้านะคะ ในแก้วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามารองได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เนกก็เอามาลอง อันนี้เราเอากาแฟแค่ช็อตเดียวนะคะ คืออยากได้ความแบบเน้นบุกบราวน์ชูก้าค่ะ เน้นไอศครีมเนาะ กาแฟแค่หนึ่งช็อตหนึ่งออนนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะนี่ Coffee บุกบราวน์ชูก้า affogato นะคะเสิร์ฟแบบแก้วแบบนี้ไปเลยก็ได้ค่ะอย่างแก้วนี้นะคะก็คือเราอยากจะเสิร์ฟแบบใส่กาแฟใส่ชาใส่โกโก้ใส่นมสดคือได้หมดเลยพี่เน่ก็คือมาแชร์ไอเดียให้ดูนะคะว่าเราสามารถที่จะทำเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยค่ะค่ะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะกับเมนูบุกบราวน์ชูก้าไอศครีมนะคะที่เราสามารถเอามาทำเป็นเมนูต่างๆได้ง่ายๆแบบนี้แหละค่ะลองทำดูนะคะไอศครีมก็ทำง่ายนะคะแล้วก็มาทำเป็นเมนูต่างๆแบบนี้เผื่อที่ว่าจะได้เอาไว้ทานเองที่บ้านนะคะมีเมนูให้หลากหลายขึ้นหรือว่าเอาไว้ทำขายที่ร้านก็ได้ค่ะจะได้แบบเป็นไอเดียให้นะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้หรืออยากได้ไอเดียแบบไหนนะคะบอกมาค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กันเอาไว้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะไอศครีมบุกบราวน์ชูก้าที่เรามาแปลงเป็นเมนู Coffee affogato แล้วก็ Thai tea affogato นะคะก็ไปลองทำกันดูง่ายแบบนี้เลยค่ะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ